สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันวันนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลย ที่เราเนี่ยนะคะก็จะได้มีการมาอัปเดตนะคะแล้วก็มีการพูดถึงกัน อย่างที่เราเนี่ยนะคะก็เคยได้ทำคลิปแล้วก็พูดถึงไปนะคะว่าในวันที่ 24 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะก็คือทางคณะหมอลำเสียงวิหค เดิมทีเนี่ยจะมีการทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างรอติดตาม แต่ว่าที่นี้เนี่ยนะคะก็เหมือนว่าจะมีการออกมาประกาศยกเลิกนะคะสำหรับงานที่บุรีรัมย์เนื่องจากพายุฝนนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายๆ คนก็ต่างไม่อยากให้เกิดเพราะว่าอยากชมผลงาน แต่ว่าพอเกิดแล้วเนี่ยก็จะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนั่นเองนะคะ แล้วพอต้องยกเลิกงานเนี่ยนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นงานแสดงที่บุรีรัมย์ก็ทำให้ทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนมาแสดงในรูปแบบของไลฟ์สดกลุ่มปิดที่สำนักงานหมอลำเสียงวิหคแทน เนื่องจากครั้งนี้มีการขายบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดนั่นเองนะคะ เราเนี่ยนะคะก็เลยได้กลับมาเห็นบรรยากาศของหมอลำเสียงวิหคที่มีการแสดงอยู่ที่สำนักงานหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ ก็ครั้งนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่หลาย ๆ คนเนี่ยก็ต่างรอติดตามว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีการไปออกงานได้เห็นในรูปแบบของหน้าเวทีมานาน ครั้งนี้ก็ได้กลับมานะคะ ก็น่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน แล้วอย่างยูกินะคะ ครั้งนี้เราก็ได้เห็นบรรยากาศที่เธอเนี่ยไลฟ์สด ตั้งแต่แบบว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยนะคะ ได้มีการไลฟ์เดินทางนะคะ กลับมายังอุดรธานีนะคะ ที่บ้านพักหมอลำเสียงวิหค แล้วอย่างล่าสุดนะคะยูกิเองนะคะ เธอก็ได้มีการมาไลฟ์สดก็เหมือนว่าจะเป็นการทานข้าวนะคะ ก่อนที่จะไปทำงาน มีการพูดคุยกับแฟนๆเพราะว่าที่ผ่านมายูกิเองก็ถือได้ว่าห่างหายจากการไลฟ์สดไปนานอยู่เหมือนกัน เพราะว่าจะต้องออกงานนะคะ ก็คือพอแบบว่าเวลาพักผ่อนก็จะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าครั้งนี้เธอก็น่าจะได้โอกาสพักอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ได้กลับมาอยู่ที่บ้าน แล้วครั้งนี้นะคะ เธอได้มีการทานข้าวยูกิเองนะคะ ก็ได้มีการอัปเดตนะคะ ครั้งนี้เนี่ยนะคะ เธอก็คือแบบว่าทานข้าวครั้งเดียวเนี่ยเช้าเที่ยงเย็นเลย เธอก็ได้มีการอัปเดตนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นอาหารง่ายๆนะคะ ที่ทานอยู่ที่บ้านนั่นเองหลาย ๆ คนก็ต่างส่งกำลังใจนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกับเธอผ่านทางไลฟ์สดนั่นเองนะคะ ที่เธอได้มีการไลฟ์แล้วยูกิเองเนี่ยนะคะ เธอก็ยังได้มีการอัปเดตเลยนะคะ ว่าต่อไปเนี่ยเรียกได้ว่างานแน่นทุกๆวันเลยก็คือแบบเดินสายออกงานตลอดเลยนั่นเองนะคะ เธอก็ได้มีการอัปเดตนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงผ่านไลฟ์สดนั่นเองนะคะ แล้วก็มีคุณพ่อกับคุณแม่ที่แบบว่าร่วมทานข้าวด้วยนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นถึงบรรยากาศของเธออีกครั้งหนึ่งก่อนไป ทำงานเป็นบรรยากาศทานข้าวสบายๆอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งนะคะ ครั้งนี้เธอก็ได้มีการมาไลฟ์ผ่านทางแฟนเพจของเธอนะคะ อย่างยูกิเองเนี่ยนะคะ เวลาเธอไลฟ์เนี่ยก็จะมีการมาพูดกับแฟนๆอยู่ตลอดเลยว่าวันนี้เนี่ยจะมีการไลฟ์อะไรอย่างนี้นะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้มีการมาเข้าชมกันนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้เห็นในบรรยากาศพักผ่อนก่อนไปทำงานบรรยากาศทานข้าวสบายๆของเธอกับครอบครัวนั่นเองนะคะ ยังไงก็สามารถรอติดตามผลงานของเธอได้ในทุกๆผลงานเลย ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดหรือว่าการออกงานนั่นเองนะคะ หลายๆคนก็ต่างรอคอยแล้วก็รอติดตามกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ถือได้ว่าติดตามอยู่นะคะ ก็รอติดตามกันได้เลย เราก็จะมาอัปเดตนะคะ ผลงานของยูกิเนี่ยในทุกๆผลงาน ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง ผลงานการไปออกงาน หรือว่าการถ่ายทำ MV อะไรต่างๆ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันอย่างแน่นอน ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับยูกิ เพ็ญผกา แล้วก็ทีมงานของหมอลำเสียงวิหคกันได้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ